สวัสดีครับพี่น้อง นี่ป้ามาดูรถไม่เพิ่งออกนะครับ รถเล็กนะครับรถเล็ก ร่องเปล่า เอวตามตรอง กังกีรูปมาเลยนี่กี่แรงมาเลย นี่เวทกันครับเวทอันเล็กๆกองคูโบต้า คูโบต้าครับ เพิ่งออกไม่เลยครับนี่ เลือรอตกแต่งนั่งมา นี่ไว้หลากจูงนะครับบ้านนา ไม่มี โอ้ยังกล้วยเลี้ยวกล้วยไตเรียบร้อยหลังกา ของ ส่วนปามนะครับที่ผมเอา ท่านโลไม่กว้างนะครับพี่น้อง อ๋อวัวตุบอยู่ข้างในนะครับวันนี้ วัวตีบอยู่ข้างใน มันจะโยเหมือนตัวใหญ่ตัวใหญ่จะโยนอก แต่มีเวท ต้องรอด้วยนะครับ เอล สามตรองหนึ่งแปดกับ ขายคูโบต้านะครับ นี่ตัวไม่หลาทุดเลยนะครับ มีร่างกายเรียบร้อยนะครับ ป้านนาก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเขาไหวหลักจูงอย่างเดียวนะครับ ช่วยช่วยช่วย นัวนัวก็หลักจูงนัวพี่น้อง นะ นั่นก็ทำไว้หลักจูงมาใช้เด็กก็ปอกเมล็ดปาล์มนะครับ นัวนัวการนั้นก็เพิ่งออกมาไหมนะครับ นูรถตัก ดันนาตักลังนะครับ วันนี้ผมก็มาเอาลูกปาล์มนะครับลูกปาล์ม แต่ว่าติดกิฟ นิดหนึ่งก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ กันนู้จะเป็นเอวนะครับ เอวอาทูนกันนู้ อันนี้จะเอวสามตรง โอ้ยังบันไดกันตัวไม่หนีพี่น้อง ยังบันไดเรียบร้อย ราดเกียร์ ปันดันไม่มีนะครับ เป็นช่องเปล่านะครับช่องเปล่า คูโบต้า ปุ่มอะไรไม่รู้กันเลยหมดพี่น้องนะ ปุ่มเต็มหมดเลย ไม่แกะกล้องเลยครับ สิบโล โซเฟีย ไม่เยี่ยมเลย โอ้มีป้ายเต็มหมดเลย โซเฟียโซเฟีย ตุกดินครับ เซ่ไม้นะครับ ไปดำดินอะไร พอลูกปั๊มนะครับ ลันลันไว้เลยพี่น้อง ดูเป็นรถ ตักนา ตักล่างด้านนา อยู่นู่นเกือบตึงจุรัสนะครับตรงนี้อยู่จุรัสนะครับ ปลายปะยะ ตอนนี้มารีวิวรถไม่ให้ดูนะครับไม่แกะกองไม่จ่ายที่ครับ มีกองดักน้ำด้วย กองดักน้ำ กองน้ำมันเกลือง ไม่รู้กองได้หรือหลีกอยู่ไหนนี่ นี่นะว่าตัวนี้ มิแต่กระบี่นะครับติดต่อได้เลยกับศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แปด ออกออกเจ็ดนะครับ โอเคนะครับนั้นคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ